สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยตราดเกี๊ยะนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ภารกิจของ เขยตราดก็จะมาปลูกป่านะครับ ก็ทำตามความฝัน นะครับนี่คือพื้นที่ที่เตรียมไว้สำหรับปลูกนะครับ ก็มีลงกล้วยไปบางส่วนละ พื้นที่ตรงนี้ดีหน่อยนะครับ มีคอนโดไส้เดือนเยอะมาก ก็ เขาก็ทำหน้าที่พรวนดินให้กับพื้นที่แห่งนี้ไป เยอะมากครับ ครับสำหรับระยะในงานปลูกนะครับก็ ระยะต้นห่างกันสองเมตร ส่วนระหว่างแถวนี่ก็จะจะใช้อยู่ที่ สี่เมตรนะครับ ส่วนจากแนวเขตแดนนะครับไปถึงต้นไม้ก็ ของผมจะอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับ
โดน นี่วางเขาไง
หลุมแรกอยู่ไหนบ่ เขายอมหลุมนั้นเขายอม
เอาสิเอายายไว้รถนั่นพ่อใหญ่เพิ่นสิเอาลงบ่ แล้วก็บ่ปลูกต้นไม้ดอกว่าเฮ็ดหลุมใหญ่โลดเด้นี่เนาะ
ขุดลงไปก็ให้หากมันเดินง่ายแน่
ได้ โอ้จักสิเนาะเฮ็ดลงโลด
อันนี้อันนี้ตัด ต้นได้ซื่อๆได้ปะ
ได้
ไม่ต้องเอาถุงออก แดงต้นแดง เพราะว่ามัน มันหน่อยอยู่
มันบ่คับถุงติ
หืม
เอาบ่ถุงให้
แล้วแต่เจ้าหรอวะเจ้าเฮ็ดน้ำกลนไป
ปลูกไปน้ำกันเลยมันยังแล้วเร็ว
ฮะ
ปลูกไปน้ำกันเลยบ่ได้เฮ็ดยากดอกหลุมนั่นน่ะ มันบ่ได้ไปคั่วยากกว่านั้นหรอก มีลงเลือกเถอะ
ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจในการปลูกต้นไม้นะครับกับพื้นที่ สองไร่กว่าๆนะครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวให้เทวดาดูแลให้นะครับ พอระบบน้ำเดินท่อน้ำยังไม่เสร็จ ช่วงนี้ก็ต้องรอฝนไปก่อน นะครับ การปลูกก็จะปลูกหลากหลายชนิดครับ มะฮอกกานียางนา มะค่าประดู่ สะเดาพยุง ตะเคียนพยอม ไม้สักนะครับ ปลูกทุกอย่าง โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากเป็นกำลังใจในการ กดติดตามกด subscribe กดไลค์นะครับ เพื่อให้ มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ